อยากถ่ายคลิปไปเช็คมากเลย อยากถ่ายคลิปไปเช็คด้วยนี่ถ่ายแม่งเลย
แล้ว
แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ให้แต่ละแถวมันไม่ซ้ำตัวเลข
นี่มันโรงเรียนฮาไม่จำกัดหรือไงเนี่ย
ให้มันซ้ำกัน
มันมองไม่เห็นเลย
เอาปากกาแดงไหม เขียนให้แค่แกน
ขยายแป๊บนึง
กดเข้าไปเขียน
มองไม่เห็นเลยวะ
1 2 3 4
มองบ่เห็นดอก
ปากกาเคมีนะ
อ้าว
ไม่เจ๊ บอกว่า1 ถึง 4
6มาจากไหนฉันมีแค่1 ถึง 4
บอกว่า
ไหนก็หาเอา
ทำซ้ำกัน
คนอื่นเงียบเดี๋ยวโดนมาก
ขยายมาหน่อยมองไม่เห็นสีเคมีเลย
เอ้ยลายจัง เบอร์จัง
ขยายมันเนาะ
อ้าว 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 อีกแล้ว อีกแล้ว
มันซ้ำสอง มันซ้ำกันแบบนี้ไม่ได้งานยาวๆก็ห้ามซ้ำกันไม่ได้ การ์ตูนไปยืมปากกาไม้บอร์ดครูรัญญามาสักอันนี้ปากกาแดงแล้ว
มองสีไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ
ครูครับครูครับ
ขอยืมหน่อยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้ลูกบอล
ไอ้บ้าไอ้ถ่ายอยู่เนี่ย คนสงสัยไหมครับทำไมมองไม่เห็นเพราะกล้องผมมันไม่ค่อยดี
กระเด็นเข้าไปใน
เดี๋ยวหยุดแป๊บเดี๋ยวดึบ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 
ไอ้พวกถ่ายรูปมันจะโดน
ยาย
เอาคุณมันเขียนไม่ออกมันมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลย มองในกล้องยังไม่เห็นเลยครับ
ไม่ชอบฟัง
อาบังไง
รอ
อาบังไงไม่รู้จักเหรอ ถึงไหนก็ได้
เอาไอ้นี่
ใหม่
กระโดดเลยกระโดด
หาปากกาเคมีที่มันไอ้นี่เถอะ
เขียนให้มันเข้ม
โอ้ยเห็นแล้วครับ
เจ๋งอ่ะ
ชัดขึ้นมาแล้วครับชัดขึ้นมาแล้วครับ คุณเห็นยังครับเห็นแล้วบอกเห็นแล้วอย่าลืมบอกด้วยล่ะ
เงียบเงียบคุณเงียบ
เสียงยังเพี้ยนเลย มองเห็นชัดแล้วครับ นี่คือคุณเช็คครับ
ของไอ้การ์ตูนอย่างมืด
มานี่
ถ่ายเอฟเฟกต์ไงถ่ายเอฟเฟกต์
ก็บอกว่าสาม กูสามก็สามฝั่งนู้นน่ะ
หนึ่งมันซ้ำตรงนี้อันนี้เลข 2เลข1 เลข4ตรงนี้ต้องเป็นอะไร
โอ้สาม สามสาม
3 4 1 2 1 7เนี่ย
คุยนั่นมันสามกับสามเลย
อันนี้ต้องเป็นอะไร
สองหนึ่ง
โรงเรียนฮาไม่จำกัด
ยากยาก หนึ่ง
เข้าใจยัง
ใจ
ครูกำหนดเลขให้1 ถึง 4ให้นักเรียนใส่ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งแต่ละแถวหรือแต่ละ
กี้แม่งเอาเลขหกมาจากไหนก็ไม่รู้
ห้ามซ้ำกันเข้าใจยัง ไปนั่งที่เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย
ป๊อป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 ผมไม่ได้เลย ป๊อปป๊อป
ลืมโต๊ะไอ้นี่ลืมโต๊ะเก้าอี้พี่โต๊ะเก้าอี้เก้าอี้
ใช่
บอกใครอ่ะ ปากกา
เอา อยู่นี่นี่หว่า
คน
คุณต่อไปคุณดินหรือเปล่ามั้ง อ้าวแล้วบอก
อ้าวมันเราบอกเปล่า
มาทำไม
แม็กขอเบอร์เองหน่อย โอ้
ว่าไง
ร้อยลาย แม็กขอเบอร์เองหน่อย
ผมไปนั่งที่ผมแป๊บหนึ่งพักคลิปแป๊บกลับมากันต่อช่วงที่2นะครับใช่ไหมครับ
มันได้เท่ากับ12ใช่ไหม
นี่ครับยิ่งยากกว่าไปเดิมครับเติมเลข5มาด้วยครับ นี่5ถ้ากล้องผมไม่นิ่งเลยถึงดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผมต้องเหยียบมา พักคลิปแป๊บ คุณอาจจะมองเห็นชัดแล้วมั้งหรือยังไม่ชัดเหยียบมาก่อน
อ่ะ
โอ้ย
ฟังนะ ให้นักเรียน
ครูครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีช่องแบบนี้ไม่มี
ฟังให้นักเรียนใส่แค่เลข1ถึง
5
5
มัน
อ๋อสองช่องนี้
ยากแน่ทีเนี้ยไม่ต้องขอพูดจริงมันยาก พูดจริงมันยากเราจะเป็นแชมเปี้ยน
ไหน
ไม่บอกไม่บอก
อันไหนอันไหนอันไหนหน้าไหน
มีกี่ช่องนับดิ
มันมี7ช่องครู
7ช่องนี้ให้นักเรียน
ไม่รู้ พูดต่อไปอาจจะคือใครแต่ขอพักคลิปแป๊บหนึ่งครับผมหาผู้ที่มาเขียนด้านนอกเจอแล้วเดี๋ยวผมจะบอก
คนนั่งนี่
ตัดสิน
เด็ก ไอเด็กเรียนพิเศษเขามีอยู่แล้วแต่เด็กในห้องเขาไม่มี
นี่ผมยัง
นั่งลง
พ่อผมอัดคลิปผม
นั่งลงนั่งลง
ผมอัดคลิปผมไม่เกี่ยวนะครับครู คุณพอยนะครับคุณพอยเป็นตัวเลือก
นั่งห้ามมีเสียงให้ใส่เฉพาะเลข1 2 3 4 5เท่านั้นนะแค่5ตัวนี้ใส่ ให้มันเท่ากับ
บรรทัดแรกเลยวะ
ที่เหลือเงียบไปนั่งที่
นั่งแล้ว
พูดด้วยกันดิ ผมรู้เอาเสื้อเองแผ่นดินไหวไม่ใช่เหรอ
ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ถึงแม้คุณจะมองไม่เห็น แต่ก็ขอว่าขอจบคลิปยังไม่จบยังไม่จบมั้ง
ครูมีเก้าอี้ไหม
เร็วๆเอาโลทั้งนั้นเลย วันนี้ใครเป็นไออีฟจะไปนอนกวาดห้องทั้งหมด
873 2
มีของไออีฟทั้งนั้นนะเอ้ย
2
ใครเป็นเวรเดี๋ยวไออีฟมันจะกวาดห้องให้ เงียบเงียบนั่งลง
โอ้ยหน้ามาหน่อย
ให้บอยเขาทำเองเขาจะได้คิดเอง
โอ้ย
ฉลาดได้ฉลาด
คุณฟิล์มครับ
พูดสุ่มเลือก สุ่มเลือก
คุณไว้จะได้หรือเปล่าครับ มาดูกัน
ไว้แต่ห้าข้างบน
อยู่ทางไหนทางไหน
ไว้แต่ห้าข้างบน
เอามือแปะปากไว้ก่อน
เอาเลข43 กำลัง43สุ่มแอบเลข4
3เขาให้แค่เลข5 4 3
4 2ตัวเลยเห็นไหมน่ะ โอ้ยเนี่ย
5 3
ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ตั้ง8 นาทีแล้วครับ